และเรื่องของนักข่าวพลเมืองนะคะ ปิดท้ายช่วงนี้กับเรื่องที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ กับการที่มีโครงการจะย้ายทัณฑสถานหญิง ซึ่งตอนนี้อยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่ จะถูกย้ายออกไปนอกเมือง ตามแผนอนุรักษ์เขตประวัติศาสตร์เมืองเก่าของเมือง มีชาวเชียงใหม่กลุ่มหนึ่งสนอกสนใจประเด็นนี้นะคะ จัดเวทีระดมความคิดเห็น เรื่องเปลี่ยนคอกเป็นสวนควรเป็นอย่างไร ติดตามจากนักข่าวพลเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ทัณฑสถานหญิง หรือคุก หรือที่คนเจียงใหม่ฮ้องกันว่าคอกแห่งนี้กำลังจะต้องย้ายออกไปในกลางปีหน้า เพื่อคืนพื้นที่ 17 ไร่ในเขตใจกลางเมืองเก่าให้ท้องถิ่นได้พัฒนาตามแผนอนุรักษ์เขตประวัติศาสตร์เมืองเก่า เทศบาลนครเจียงใหม่กำหนดว่าจะให้พื้นที่นี้เป็นสวนสาธารณะ แต่จะเป็นสวนสาธารณะแบบใด กลุ่มประชาชนที่มีความสนใจในการพัฒนาเมือง เลยร่วมกันจัดเวทีเสวนา
ศูนย์ราชการ ออกนอกจากอาคารเดิม
จากคอกเป็นสวนควรเป็นอะหยัง
ไปสร้างอาคารใหม่
คิดดูกันแล้วกันว่าเนื้อที่ขนาดนี้ฮะ มันทำอะไรอย่างได้ตั้งเยอะตั้งแยะเลย ห้องแบ่งโซนเอาแบบไม่หรอก จะให้มันเป็นอย่างได้ทั้งนั้น สำคัญว่าเรามองถึงเยาวชนเป็นหลัก
นักประวัติศาสตร์บอกว่ามีหลักฐานว่า 700 ปีที่แล้ว กษัตริย์มังรายสร้างเมืองเจียงใหม่ได้ใจตี้บริเวณนี้เป็นพระราชวัง โดยปัจจุบันพบซุ้มโขงปูนปั้นงดงามอยู่ใกล้ๆและถัดมาในยุค 100 ปีที่แล้ว
ลงได้หมดเลย ว่าเขาไว้อะไรบ้าง อะไรบ้าง
พื้นที่บริเวณนี้เป็นที่พักอาศัย หรือคุ้มเจ้านายฝ่ายเหนืออยู่กันรายรอบ กระทั่งสยามมีอำนาจเหนือล้านนา มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นมณฑลเทศาภิบาล คุ้มเจ้านายเหล่านี้ได้แปลสภาพเป็นศูนย์ราชการ รวมทั้งมีการรื้อเตคุ้มเวียงแก้วอันงดงาม เพื่อสร้างคอกหรือคุกไว้แตน
ว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นยังไง แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยน่าจะอนุรักษ์คุกไว้ไหม มันคุ้มค่าแก่การเก็บเอาไว้หรือเปล่า นะอันนี้สำคัญนะที่ว่าเอาไปแอลเมืองนอกแล้วมันปาเอาไปแอลคุกอ่ะแต่คุกของบ้านนี้อาจจะมีมาเป็นพันพันปีหลายร้อย500 ปีอย่างเงี้ยแต่คุกนี่มัน100 ปีคู่กับ นะไอ้สมัยเชียงใหม่ครั้งที่สองนะ อันนี้ผมว่าก่อนจะทำอย่างนี้ต้องคิดให้ดีๆก่อน
ข้อถกเถียงในการเสวนานี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นที่จะนำไปสู่ความเห็นของชาวเจียงใหม่ที่หลากหลายมากขึ้น ก่อนที่ฝ่ายปฏิบัติจะได้นำทุกความเห็นไปเป็นแนวทางในการออกแบบการใช้พื้นที่ เมื่อประตูคอกแห่งนี้ได้เปิดออกกลายเป็นพื้นที่สาธารณะสำหรับทุกคนในปีหน้า
ภาพรวมของ ประเทศไทย นะครับ
นักข่าวพลเมืองเหนือรายงานเจ้า
นักหนังสือพิมพ์คนหนึ่งของเชียงใหม่เคยไปสำรวจทัณฑสถานหญิงที่เชียงใหม่นะคะพบว่าเป็นอาคารเก่าแก่มีอายุนับร้อยปีและมีคุกใต้ดินด้วยซึ่งเชื่อว่าอาจจะเป็นคุกใต้ดินเพียงแห่งเดียวของประเทศไทยค่ะ